สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันที่ 4 มกราคมนะครับ ก็เป็นอาทิตย์แรกของปีนะครับสำหรับคนที่เรียนมสธ.ก็จะเป็นอาทิตย์แรกที่ เริ่มจะสามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับผม อย่างแรกนะครับอยากจะแนะนำก็คือเว็บของสำนักงานทะเบียนและวัดผลนั่นแหละนะครับ ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่อยากจะให้ดูนะครับ อย่างแรกก็คือเรื่องของโครงสร้างหลักสูตรนะครับ โครงสร้างหลักสูตรดูใน แอปซีซ่านะครับ เพิ่งเคยพูดไปนะครับกระโดดมาให้เรียบร้อยแล้วก็ดูโครงสร้างหลักสูตรของเราให้ดีนะครับ แล้วก็มาดูว่าวิชาไหนบ้างเปิดในเทอมนี้นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของคู่มือลงทะเบียนนะครับ เข้าไปตรงนี้เราก็คลิกลงทะเบียนเรียนนะครับ มันก็จะมีคู่มือลงทะเบียนให้เราดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งในเว็บมันจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดได้นะ ระบบลงทะเบียนนะครับ มันยังไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ก็คือระบบแบบออนไลน์ของเรานั่นแหละนะครับ ดังนั้นใครรีบนะครับ ก็ลงได้อยู่ 3 วิธีก็คือลงทะเบียนที่ไปรษณีย์นะครับ ก็คือใช้ ตัวแบบฟอร์มลงทะเบียนตามปกตินะครับ แล้วก็ลงทะเบียนที่เคาน์เตอร์ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ ลงทะเบียนผ่านตัวกรุงไทย Next นั่นแหละนะครับ ค่าใช้จ่ายเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ อย่าลืมแล้วกันเนาะ กฎการลงทะเบียนง่ายๆ คือลงทะเบียนวิชาไหน ลงวิชาไหนเป็นครั้งแรกนะครับ ลงย้ำว่าลงวิชาไหนเป็นครั้งแรก เราต้องซื้อ ค่าวัสดุการศึกษาทุกครั้งนะครับ ค่าวัสดุการศึกษาไม่ได้เท่ากับหนังสือนะครับ ผมใช้ว่าค่าวัสดุการศึกษาเนาะ ซึ่งจะได้หนังสือหรือไม่หนังสือนั้นขึ้นอยู่กับ ตัว แผนการเรียนที่เราจะเข้าไปเลือกนะครับ ถ้าหากว่าเลือกเป็นก.1มันก็จะได้หนังสือแหละ ดังนั้นอันนี้ผมยังไม่พูดแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันจะงง เอาเป็นว่า ทุกครั้งที่ลงทะเบียนนะครับ วิชาไหนเป็นวิชาแรกนะครับ ก็คือไม่ได้ลงวิชานั้นเป็นครั้งที่2นะครับ ก็ ให้เลือก ลงทะเบียนโดยซื้อวัสดุการศึกษาทุกครั้งนะครับ เลื่อนลงมาเลื่อนลงมา มันมีวิธีการขั้นตอนลงทะเบียนอยู่นะครับ ที่เห็นนี่แบบฟอร์มลงทะเบียนผ่านทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ Pay at Post นะครับ ซึ่งแบบฟอร์มเนี่ยเราสามารถเอาไปลงทะเบียนผ่านตัวธนาคารต่างๆ ได้เนี่ยตามนี้นะครับ ก็คือปริ้น แบบฟอร์มแล้วก็เขียนให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นรหัสนักศึกษาเนาะ1คือรหัสนักศึกษา 2คือชนิดการลงทะเบียนนะครับก็คือลงทะเบียนปกตินะครับ3คือปีการศึกษาคือ68เนาะ แล้วก็ช่องที่4คือภาคการศึกษาเราจะลงเทอม2นะครับแล้วก็ช่องที่5คือจำนวนชุดวิชานะครับเราจะลงกี่ชุดวิชาเราก็เขียนไปนะครับใครยังไม่พร้อมลง1วิชาก็ได้แล้วไปเพิ่มเอาในช่วงขอเพิ่มลดได้นะครับแต่ว่า ระวังนิดนึงบางวิชาพวกวิชาที่มีฝึกปฏิบัติเขาจะไม่ให้เพิ่มลดนะครับดังนั้น ถ้าหากว่าใครใกล้จบแล้วนะครับอย่างเช่นวิชาประสบการณ์วิชาชีพดังนั้นคุณควรลงไว้ก่อนแล้วก็ถ้าหากเป็นวิชาอื่นๆค่อยไปเพิ่มเอาทีหลังก็ได้นะครับ แล้วก็ในบรรทัดที่2เนี่ยจะเป็นชุดวิชาที่เราจะลงนะครับ 6.1 คือค่าวัสดุเราต้องเลือกซื้อทุกครั้งที่เราลงเป็นครั้งแรกนะครับในส่วนของการลงทะเบียนนะครับปกติค่าบำรุงการศึกษาเราต้องจ่ายตามปกตินะครับผมเราจะจ่ายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราลงกี่วิชานะครับแล้วก็วิชานั้นค่าใช้จ่ายอยู่เท่าไหร่นะครับถ้าลงทะเบียนปกติก็ประมาณ 1,100 บาทโดยประมาณหากว่าเป็นวิชาที่เป็นมีปฏิบัติก็อาจจะแพงกว่าหน่อยนะครับส่วนวิธีการลงทะเบียนผ่านทางกรุงไทย นะครับนี่เขาก็มีวิธีการบอกอยู่นะครับในคู่มือนะครับก็เรียกจ่ายบิลนั่นแหละนะครับแล้วก็ เลือกคอมโค้ดนะครับก็คือเป็นมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นปริญญาตรีนะ มันจะมีคอมโค้ดของปริญญาโทอยู่ดังนั้นอย่าใส่ผิดนะครับคอมปตรีจะเป็น 80265นะครับแล้วก็ ไอเนี่ย มันคือใน รหัสจากไหนก็คือจากข้างบนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้แหละนะครับคือเป็นรหัสนักศึกษา พร้อมกับ A 1 2 3 4 คือบรรทัดแรกกับบรรทัดที่2ที่เรากรอกในแบบฟอร์มนั่นแหละนะครับ ขั้นตอนมันก็มีบอกอยู่นะขั้นตอนเลือกแผนอันนี้ขอข้ามไปก่อนเรายังไม่พูดถึง อยากให้มาดูหน้า38ด้วยนะครับคือวิชาที่มีการปรับปรุงเอกสารการสอนนะครับดังนั้นใครที่เคยลงวิชาพวกนี้มาแล้วแต่ว่าเทอมนี้มันมีปรับปรุงนะดังนั้นคุณต้องซื้อวัสดุการศึกษาด้วยนะครับคุณจ่าย300 บาทไม่ได้ ไม่งั้นจะลงทะเบียนไม่สมบูรณ์นะครับก็คือจ่ายไม่ครบนั่นแหละมาดูก่อนนะครับก็มีอยู่แค่ไม่กี่วิชาเนาะ นี่แหละ ส่วน การลงทะเบียนออนไลน์นะครับผมเกลียดมากเลยเวลาแบบมีลงทะเบียนที่ไร จะชอบมีคนเม้นแบบว่าขอลิงก์ขอลิงก์คือลิงก์ลงทะเบียนมันก็มีแค่ลิงก์เดียวนะครับให้พิมพ์เป็นระบบลงทะเบียนนะครับ ระบบลงทะเบียนมสธ.มันก็จะมีลิงก์แรกเลยเนี่ย แต่ว่า ตอนนี้ระบบมันยังไม่เปิดนะครับ บรรทัดแรกใส่บัตรประชาชนบัตรที่2คือรหัสนักศึกษาแล้วก็กรอกตาม ตัวอักษรที่เราเห็นนะครับ เข้าไปแล้วเราก็เข้าไปเลือกได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ระบบมันยังไม่ปิดผมลอง ใส่ไปละมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแรก ดังนั้นใครอยากจะลงทะเบียนออนไลน์ใจเย็นๆนะครับมันเพิ่งจะ หลังหยุดปีใหม่ยาวๆนะครับซึ่งไม่รู้ว่าราชการเขาหยุดกันกี่วันเนาะแต่ว่ามันเพิ่งหลังจากวันหยุดยาวดังนั้น รอสักนิดใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับผมเองก็จะลงช่วงประมาณปลายเดือน นะครับ ลืมบอกไป ที่เราต้องดูอีกก็คือเรื่องของปฏิทินการศึกษานะครับ เทอม2นะครับ นี่เราจะลงเทอม2/68นะครับเราลงได้ถึงมกรา1มกราถึง1กุมภาพันธ์นะครับเรามีเวลาอีกตั้งเยอะนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ในช่วงลงทะเบียนเราลงตอนไหนก็ได้นะครับผมดังนั้นไม่ต้องรีบ แล้วลงทะเบียนสามารถลงได้เลยไม่ต้องรอ เกรดของเทอมถัดไปของเทอมก่อนหน้านะครับ ไม่ต้องรอเพราะว่าเทอมก่อนหน้าเราจะสอบวันที่ 24-25 มกราคมที่จะถึงนี้นะครับดังนั้น รอไปไม่ได้อะไรเราต้องลงก่อนนะครับดังนั้นใครเหลือน้อยแล้วไม่ต้องมาถามว่าลงได้เลยไหมลงได้เลยนะครับเหลือ3วิชาสุดท้ายถ้าหากว่าจะลงก็ลงได้เลยนะครับสำหรับคนที่จะจบแล้ว ส่วนลงทะเบียนเพิ่มถอนก็ได้ตั้งแต่ 17 มกราคมถึง 30 มีนาคมนะครับ ส่วนใคร 1/68 ไม่ได้ลงนะครับอย่าลืมไป ลงทะเบียนลาพักการศึกษาก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะลงทะเบียนไม่ได้นะครับคือจ่ายเพิ่ม500 บาทนั่นแหละนะครับก็ เอามาฝากกันนะครับส่วนวิธีการลงทะเบียนใครอยากไปดูเทอมหลังๆเทอมก่อนหน้านี้ได้นะครับมันไม่ต่างกัน หรือจะเข้ามาดูกับเนี่ยแหละ คู่มือลงทะเบียนนะครับเข้ามาดูได้ดาวน์โหลดไปดูได้นะครับเขามีวิธีการอยู่นะครับเราควร ใช้หลักการในการเรียนของมสธ.คือ 1 ค้นหาข้อมูลด้วยตนเองก่อนนะครับค้นหาแล้วหาไม่เจอจริงๆค่อยถามนะครับไม่ควรถามก่อนที่จะลองค้นหาด้วยตนเอง มันจะทำให้เราฝึกนิสัยที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ก็คือ พึ่งพาแต่คนอื่น นั่นแหละนะครับดังนั้นเราควรที่จะ พึ่งพาตัวเองก่อนก็คือค้นหาข้อมูลก่อนนะครับ อันไหนไม่เข้าใจ หรืออะไรยังไงค่อยถามควรใช้คำถามที่เรารู้สึกว่าค้นมาแล้วนะครับถ้าหากถามมาแล้วเหมือนแบบว่า กลวงๆมาเลยมันรู้สึกแบบนี่นักศึกษามสธ.หรือนี่นะครับ เอาละวันนี้ขอไปขอตัวก่อนแล้วกันพบกันใหม่คลิปหน้ากับแชร์ข่าวมสธ.นะครับ
สำหรับคนที่เข้ามาฟังเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับส่วนใครต้องการสนับสนุนช่อง เพียงแค่คุณเข้ากดลิงก์ Lazada Shopee ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ไปช้อปปิ้ง Lazada Shopee ได้เลย ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อมในรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจในการรวบรวมข้อมูลมาพูดคุยกันในคราวต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วกันกับแชร์ข่าวมสธ.ครับ แชร์ข่าวทุกเรื่อง แชร์เรื่องราวเกี่ยวกับมสธ.แล้วก็การเรียน มสธ.เพื่อให้เรามีความรู้อย่างมี คุณภาพนะครับผม ไปก่อนละกันวันนี้ครับ สวัสดีครับ